รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนคนไทยให้ทำธุรกิจโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ใหม่ Mitsubishi Mirage M150 เครื่องปรับอากาศไดกิน
ความผิดพลาดอ่ะทุกคนมองว่าเกิดขึ้นได้ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆแต่สำหรับผมอ่ะความผิดพลาดเป็นศูนย์ กลยุทธ์ที่ว่าไม่มีอะไรมากไปกว่า2พยางค์คือเอา IT มาเกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุด ผมทำเรื่อง IT ผมก็รักคนดู ผมก็อยากให้คนดูที่เสียเวลามาดูเราแล้วเนี่ยได้ประโยชน์กลับไป
จากเด็กหนุ่มผู้หลงใหลในการแสดง และหลงรักในคอมพิวเตอร์ จนนำมาสู่การผสมผสานความชอบทั้งสองเข้าด้วยกัน จึงกลายเป็นช่องทางในการทำธุรกิจรูปแบบใหม่ ภายใต้ชื่อบริษัท Shonolimit ที่ทำรายได้ได้มากกว่า100 ล้านบาท กับผู้ชายคนนี้ หนุ่ย พงศ์สุข หิรัญพฤกษ์ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้าน รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ จุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจ IT Organizer พลิกโฉมงาน Event ไอทีเมืองไทย ออกมาในรูปแบบโชว์ความบันเทิง ที่สนุกและเข้าใจง่ายทำให้ผู้คนหันมาใส่ใจในเรื่องไอทีกันมากขึ้น เขาคนนี้ทำได้อย่างไร ตามเป๊กและยิปโซ ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ตีดตีดตีดฮัลโหลฮัลโหล
ยิปโซ หมายเลขที่พี่เรียกไม่สามารถติดต่อได้ขนาดนี้ยิปโซ
ค่ะอะไรนะเพราะอะไรอ่ะ
พอแล้ว โอ้ยอุปกรณ์ไอทีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยจะเอาไปขายหรือไงเนี่ยฮะ
เป็นสาวไอทีวันนี้เป็นสาวไอที
อ๋อเหรอจ๊ะนี่จะเข้ารายการแล้วไม่คิดจะช่วยกันทำมาหากินหน่อยหรือ
ใช่ โหช่วยกันทำหากินนี่หนูทำงานอยู่คนเดียวเลยเนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมหนูกำลังนั่งศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องไอทีอยู่
จ้า
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการไอที
พ่อมดแห่งวงการไอทีทีเดียว
แต่แดน ถูกต้องอยากบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าพ่อมดแห่งวงการไอทีคนนี้เนี่ยเขาเรียนจบการแสดงมาแต่ดันทำธุรกิจเกี่ยวกับไอทีได้มูลค่าถึง500 ล้านบาท
โอ้โห
เยอะมากโอ้โหอะไร
ขนาดนั้นเลยเหรอ500 ล้านบาท
ใช่
โอ้ยอยากรู้แล้วก็ทำยังไงอ่ะมีเคล็ดลับยังไง
ถ้าอยากรู้แล้วนะยิปโซพาไปถึงบ้านเลยพี่เบค
ถึงบ้านเลยนะ
ไปเจอคนที่บ้านกันเลยดีกว่าไป
ไป
หลังนี้แล้วพี่เป๊ก
ใช่เหรอ
พ่อมดแห่งวงการ
พี่ว่าบ้านพ่อมดแห่งวงการไอทีไม่ได้เข้าง่ายๆแน่เลย
จริงเหรอพี่ทำไมอ่ะ
โอ้ย เห็นไหมพี่บอกแล้วมันต้องมีบาเรียอะไรสักอย่างกั้นไว้อะ
จริงด้วยพี่เป๊กพี่เป๊กถอยไปยิปโซจัดการเอง
เธอจะรู้อะไรยิปโซ
แน่นอนอยู่แล้วยิปโซรู้นี่ดูนะยิปอยาก
มาทำอะไรล่ะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเก็บค่าน้ำเหรอครับ
ค่าไฟด้วยครับเฮ้ยวันนี้ก็ได้ที่มาเป็นแขกรับเชิญของอายุน้อย
งานนี้
ใช
ร้อยล้านนี่แหละ
่
จริงส
ยินดีครับยินดีครับ
ิ
อายุน้อยร้อยล้านค่ะ
ฉะนั้น
เชิญน้องๆเป็กและยิปโซเลยเชิญเลยครับข้าง
เชิญค่ะพี่
ขอบคุณ
ในเลยครับ
เป๊กเชิญ
ครับ นี่มาเข้าสู่บ้านอันแสนอบอุ่นของพี่หนุ่ยแล้วนะครับ ขอถามคำถามที่หลาย ๆ คนอยากรู้เลยแล้วกันนะครับว่าพี่หนุ่ยเนี่ยจบทางด้านการแสดง แต่อยู่ดีกลายมาเป็นพ่อมดด้านไอทีได้อย่างไร
ฮะ โอ้โหคือต้องยอมรับว่าบทบาทพิธีกรที่ทำอะครับหลายคน เดินมาถามผมว่าน้องจบวิศวะที่ไหนเนี่ยพอผมตอบไปว่า
อืม อ่า
อ๋อผมจบการแสดงครับเขาก็อึ้งนิดนึง
อืม
เฮ้ยที่เห็นเก่งๆเนี่ยมันการแสดงเหรอเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่าพิธีกรก็คือการแสดงอย่างหนึ่งเพียงแต่ไม่ได้สวมบทบาทใครก็เป็นตัวเราใช่ไหมครับและเรามีเรื่องอะไรอยากเล่าเราก็บอก
อ่าฮะ อืม
ผมได้เงินล้านตอนเรียนมัธยมเนื่องจากว่าผมไปประกวดในรายการตัวต่อตัวซึ่งรายการนี้ก็เป็นรายการแข่งขันเหมือนเรียลิตี้โชว์ครับเพียงแต่ว่า
ครับ
อืม
สมัยก่อนมันยังไม่มีนอนค้างแล้วก็ติดกล้อง
AF
วงจรปิดไม่มีอย่างนั้นก็ชนะเป็นแชมป์ปีนะครับก็ได้เงินรางวัล1ล้านบาทสิ่งหนึ่งที่ได้จากเงินล้านที่เป็นข้อดีมากๆนะครับก็คือเรื่องของการได้ซื้อคอมพิวเตอร์
อ
ก่อนที่คนือื่นเขาจะเริ่มซื้อกันเผอิญช่วงนั้นก็เป็นยุคแรกเริ่มพอดีของวงการอินเทอร์เน็ตนะเริ่มเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วก็เริ่มมีการคุยบนกระดานสนทนา
ม ครับ อืม
ยุคนั้นก็คือยุคแรกของพันทิป
อ๋อ
.com
แล้วทำไมพี่หนุ่ยถึงแจ้งเกิดในพันทิปได้
ก็ ผมใช้ชื่อนักเรียนละครแล้วก็มีคนเข้ามาคุยกับผมพอสมควรทีนี้ปรากฏว่าโรงหนัง EGV เนี่ยนะก็ถูกร้องเรียนโดยผมเป็นคนจุดประเด็นตอนนั้นเขาขึ้นค่าตั๋วจาก60 บาทเป็น70 บาท
เออ
ผมเดือดร้อนมาก10 บาท
พี่เป็นตัวละครลับในนั้นนั่นเอง
ผมแบบทำไมต้องขึ้นค่าตั๋วอะไรเงี้ยนี่โรงหนัง
เออ
EGV ก็ต้องการสร้างยาหอมความกลมเกลียวกับพี่น้องพันทิป .com ก็เลยประกาศทำ meeting ครั้งแรกตอนนั้นเขาก็เขียนทิ้งท้ายไว้นิดนึงคุณนักเรียนละครติดต่อกลับเราด้วยน้องเป็นนักเรียนละครเนี่ยน้องน่าจะเป็นพิธีกรได้
อ่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราสามารถทำเสียงอึกกระทึกในโรงหนังได้พอ Event นั้นมันสนุกก็เลยเป็นการสร้างการจดจำว่าถ้าจะ meeting คนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องนักเรียนละครมาเป็นพิธีกร
ครับ โอ้
โห
ตอนนั้นเป็นจุดกำเนิดนะฮะในการเป็นพิธีกรของพี่หนุ่ยแล้วแต่
อืมครั้งแรก
ครับ
เส้นทางที่มาเส้นทางสายไอทีเป็นพ่อมดของวงการไอทีได้อย่างไร
ครับ โอ้โห Connecting Dot ที่สำคัญมากในชีวิตผมเนี่ยก็เกิดจากการที่ผมได้เจอกับพี่จอนรัตนเวโรจน์วันนั้นเนี่ย พี่จอนไปที่งาน meeting ของชาวอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขึ้นมาสัมภาษณ์โอ้ชิบชิบชิบคุยกันสนุกสนานก็จำได้ว่าวันนั้นก็ทำให้คนดูอากลิ้งอ่ะวันหนึ่งก็ชวิ
อ่า
อ่า
ง
มาแล้ว
มาให้ accept friend จากเจได
ICQ เอาชื่อจอห์นคือเจได
เจไดผมก็เอ๊ะเจไดใครครับเขาก็เฮ้ยหนุ่ยคุณคือ
<laughs>
MC วันนั้นหรือเปล่าโอ้พี่อยากจะทำรายการ IT
อ่
อ่
มาทำกับพี่
า
า
หน่อยได้ไหม
ย่า
ประมาณนี้นะครับ
มาแล้วอ่ะ
ก็เลยกลายเป็นจุดกำเนิดของพิธีกรสายไอทีไป
ใช่ใช่ การทำพิธีกรเนี่ยมันเป็นการ fulfill ชีวิตเราพอสมควรนะครับคือเวลาที่เราอธิบายอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องยากอ่ะแล้วเรามองกลับมาที่คนดูกลุ่มใหญ่ๆที่เรามองเราอยู่แล้วเขาทำหน้าเงี้ย
อืม โอ้โห
แบบผมฟินมากเลยแบบ
เป็นมากอ่ะ
ใช่รู้สึกว่าสำเร็จ
ทำให้เขาเข้าใจได้นี่ผมชอบอะไรเงี้ย
เออมันเขา enjoy ไปกับเราเราก็รู้สึกว่ารู้สึกดี
ใช่คือ ผมทำเรื่องไอทีผมก็รักคนดูผมก็อยากให้คนดูที่เสียเวลามาดูเราแล้วเนี่ยได้ประโยชน์กลับไป
ค่ะจนมาถึงทุกวันนี้แล้วนะคะ ที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองคือ Shonolimit
ครับ
ซึ่งเป็น IT Organizer เป็นอาณาจักรทุกอย่างเนี่ย
โอ้โหครับ
จุดเริ่มต้นมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
มันเกิดจากความ fail ที่บริษัทที่เราทำโดยทุนนวัตกรรมของคนอื่นเนี่ยนะครับไอ้วิทยุอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไปไม่รอด
อืม
นี้พอเราทำงานเต็มที่นะครับ
อืม
อาการภาวะเนี่ยกับคนทำงานเรียก burnout คือเครื่องมันไหม้อะครับ
อืม
อ๋อ
เราก็เลยบอกพี่จอนว่าพี่ผมขอลาออก นี่ไอ้จังหวะที่ขอลาออกเนี่ยพี่จอนไม่ให้ออกครับ
อ่า
พี่จอนบอกว่าให้พัก 2 เดือน ไปเดินตามห้างตามอะไรเงี้ย แล้วก็ค้นพบว่าเกมที่เขาเล่นกันกับพวก Event ขายของอ่ะบูธสินค้า
ครับ
อืม
มาเป็นเกมตี่อ่ะพี่เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อสินค้าเป็น IT เนี่ย
อืม
จะมานั่งเล่นเกมตี่กันอยู่ทำไม
เออเออ
ทำไมไม่เอาภาพขึ้นจอเขียนซอฟต์แวร์ random ภาพของรางวัลบิงโกอิเล็กทรอนิกส์หรือจับคู่ภาพ
ให้มันมีความเป็นไอทีหน่อย
เออ
ผมก็เอาเกมที่ผมคิดว่าดึงดูดคนได้
ครับ
และมันก็เป็นครั้งแรกของวงการ Event เมืองไทยจริงๆนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
ณเวลานั้นยังไม่มีใครคิดจะเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นบนจอ แล้วก็ผมก็คิดก่อน เรา fighter คืออยากได้อะไรเราต้องสู้เราต้อง challenge ตัวเอง เราต้องแข่งขันให้มันมาใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องงานแล้วผมก็คิดว่า ผมก็แค่ทำเต็มที่
อืม
คือเรามีสโลแกนว่า organized by brain presented by heart นะครับง่ายๆเลยก็คือ
อืม
ก่อนจัดงานเนี่ยคิดด้วยสมองให้เต็มที่ แล้ววันนำเสนอขอสุดหัวใจ
ก็ถึงว่าแล้วก็กลายเป็นคนอายุน้อยร้อยล้าน
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิดบริษัท Show No Limit แล้ว
ครับ
ค่ะ
แบบโชว์ไร้ขีดจริงๆผมก็อยากจะ
ครับ
อ่า
เข้าไปถามถึงเคล็ดลับหน่อยถึง Show No Limit นี้ได้ไหมครับพี่
ครับ ได้สิครับ ถ้าน้องเป็กจะไปพี่ขอเชิญน้องยิปโซด้วยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับถ้า
ไปด้วยนะคะ
ยิปโซไปด้วยผมไปกับพี่หนุ่ยด้วยครับ
ไปเลยครับ
ไปครับ
ช่วงหน้าเราจะตามเป็กและยิปโซ ไปถึง Show No Limit ฐานทัพแห่งความรู้ด้านไอทีเพื่อศึกษาเคล็ดลับความสำเร็จ เขามีวิธีคิดในการทำธุรกิจอย่างไร จนทำรายได้ได้มากกว่า100 ล้านบาท ห้ามพลาดนะครับ พรินเตอร์ Canon Pixma E500
ธุรกิจเนี่ยมันบางคนบอกเหมือนเล่นการพนันแต่ผมว่ามันไม่เหมือนเล่นการพนันหรอก
อือฮึ
ตรงที่ว่าเราลดความเสี่ยงได้ด้วยความรู้ไง เมื่อรู้ว่าเทรนด์เกิดไม่ได้คิดแต่ตัวเองจะเป็นผู้บริโภคตลอดไปนะครับ เราต้องหันมาเป็นผู้ผลิตบ้าง กลยุทธ์ที่ว่าไม่มีอะไรมากไปกว่า 2 พยางค์คือเอา IT มาเกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุด
จากพิธีกรงาน meeting เว็บบอร์ดทั่วๆไป กลายมาเป็นพิธีกรรายการด้านไอทีจนต่อยอดธุรกิจ IT Organizer ที่สร้างรายได้ได้มากกว่า100 ล้านบาท เขามีวิธีคิดอย่างไร ในการทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จขนาดนี้ ตามเป็กและยิปโซ ไปพูดคุยกับเขาพร้อมๆกันเลยครับ
อุ้ย
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะพี่ๆเขาทำงานกันอยู่ไม่เห็นได้ไง
ขอแวะแป๊บเดียวเองพี่เป๊กห้องนี้สำคัญนะเป็นห้องที่รวมการผลิตผลงานดีๆของพี่หนุ่ยออกมาเพราะฉะนั้นพี่โซต้องแวะดูก่อนดูนี่ นี่โซหยิบให้ดู
รบกวนด้วยนะครับพี่
นี่ <laughs> วิ่งถึง
โอ้โห สดๆร้อนๆเลยเนี่ย
สดร้อนๆมากๆเนี่ยถามพี่เขาดูก่อนโทษนะคะอันนี้งานอะไรคะดูดีมากเลย
อ๋อนี่มันงานออกแบบ exhibition ของบริษัท
โหสวยโดนใจมากๆอันเนี้ยแถมยังสีสันสดใสคมชัดทั้งภาพแล้วก็ตัวอักษรอีกด้วยพี่
เจ๋งเลยพี่ เห็นงานคุณภาพอย่างนี้นะยิปโซส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเทคโนโลยีในการพิมพ์สมัยนี้เหมือนกันนะภาพออกมาภาพเดียวเนี่ยมีอักษรคมชัดแล้วก็สีสวยสดใสตามที่ใจเราต้องการเลยนะเพื่อจะได้เอาชนะใจลูกค้าได้ไงเวลาไปส่งงานเป็นไง
โหพี่หนุ่ยนี่เป็นมืออาชีพสุดๆไปเลย
เขาเป็นมืออาชีพจริงๆอยู่แล้วเป็นมืออาชีพที่รอเราสองคนอยู่ด้วยพี่ครับพี่หนุ่ยอยู่ทางไหนครับทางนี้ครับ
อ่า
น่าจะมีสองหนุ่ยนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหาพี่หนุ่ยเองแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
พี่หนุ่ย โอ้โห พี่หนุ่ยโชว์ No Limit เนี่ย
ขอโทษที
ฮะ
ที่ออฟฟิศแห่งนี้นี่สร้างมากี่ปีแล้วพี่
ถ้าเฉพาะสำนักงานนี้ก็ 5 ปีแต่ว่าออฟฟิศเนี่ยปีที่
เหรอ
11 นะครับ
ที่ Shonolimit แห่งนี้เนี่ยรับผลิตด้านอะไรหรือทำอะไรบ้างครับ
ครับ
อืม
หลักๆเลยมีรายการทีวีนะครับเรามีรายการทุกวันแต่ว่าอยู่ในช่อง
นี่
Satellite ต่างๆ 5 ช่องคือเดิมเนี่ยเราเป็น
อืม
Event รับจ้างใช่ไหมครับใครอยากจะจัดงานอะไรเราก็มาจัดให้เราก็พร้อมจะไปเป็นแบรนด์แบรนด์นั้นให้ตลอดอยู่เบื้องหลังแล้วว่างั้นเถอะนี่ไอการจัดแบบนี้เนี่ยแทนที่จะไปรับจ้างเขา
อ่า อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องไปทำตามโจทย์
ของเขา
เราก็คิดโจทย์แล้วเรากลับกันเราไปขายสปอนเซอร์ที่อยากจะได้ความโดดเด่นกับกิจกรรมที่แปลกใหม่
แล้วนอกจากนี้มีงานอะไรอีกป่ะคะที่ครอบคลุมด้วย
ผมทำงานทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าได้รับแรงบันดาลใจจากวงการโทรทัศน์ฉะนั้นมันก็เลยถึงเวลามั้งที่เราจะเอารายการโทรทัศน์ย้อนหลังนะครับออกอากาศไปแล้วก็จะมาอยู่บน
ย้อนหลังได้
library ลักษณะนี้นะครับสิ่งนี้เรียกว่า Uni TV
ซึ่งอันนี้คือเป็นอะไรที่ทำเอง
อืม
ครับเป็นอะไรที่ทำเองเลย
ใช่
นวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเอง
ไหนครับโชว์ให้ชาวอายุน้อยร้อยล้านได้ดูหน่อยครับพี่หนุ่ยครับ
4 3 2 1มาแล้ว
4 3 2 1 โน่นี่ครับก็คือประมาณ5วินาทีภาพก็จะปรากฏบนหน้าจอเลย
อ่ะมาถึงบริษัท Shonolimit แล้วนะครับตอนนี้มาสู่ที่ห้องประชุมนะอยากจะดูรอบๆแบบว่าทีมงานคุณภาพเป็นอย่างไรบ้าง
ยินดีเลยครับ
ค่ะ
ได้ไม่งั้นให้พี่หนุ่ย
ไปดูกันเลยดีไหม
พาชมรอบๆหน่อยไหมครับ
มา
ไปเลยครับ
เชิญครับ
ฟัง
มาถึงแล้วนะคะ
ครับผม
นี่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตผลงานดีๆของพี่หนุ่ยเลย
ใช่
นี่
อาณาจักร Shonolimit
Shonolimit เนี่ยมีกลยุทธ์อะไรคะที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้เป็นร้อยล้าน
อืม
โอ้ก็ต้องบอกว่าร้อยล้านที่มันมาในช่วงแรกๆของ cycle ที่1ของบริษัทเนี่ย
อืม
หนึ่งเอง
มันมาด้วยลูกขยันแต่ว่าใน cycle ที่2เนี่ยผมก็เตรียมที่จะต้องขยับขยายเรื่องการสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา
ใช
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นกลยุทธ์ที่ว่าไม่มีอะไรมากไปกว่า2พยางค์คือเอา
่
IT มาเกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุด
ซึ่งธุรกิจไอทีเนี่ยถือว่าเป็นตลาดใหญ่มากนะที่มีการแข่งแย่งชิงดีกันมากมายเดียวบนตลาด
ครับ ครับ ครับ
จริง
โลกฉะนั้นพี่มีวิธียังไงทำธุรกิจไอทีให้ประสบความสำเร็จแล้วก็รักษาความมั่นคงแบบอย่างยั่งยืนยังไง
ครับ จริงๆสิ่งที่ผมพยายามทำก็คือผมเป็น คนนำเสนอนวัตกรรมครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่มากนะครับ
อืม อืม
อืม
ในมหาสมุทรมีอะไรบ้างโอ้โหมีคลื่นลมแรงใช่ไหมมีมรสุมมีแรงต่าง
มีคลื่นลมแรง
อืม
ฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับบางคนบอก IT เร็วนะเปลี่ยนตลอดเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็มีช่วงจังหวะของมันแหละนะเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะมอนิเตอร์ข่าวตลอดนะคือเราก็จะรู้ว่าเดี๋ยวจะมีเทรนด์นี้เทรนด์นั้นเกิดใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
อืม
เมื่อรู้ว่าเทรนด์เกิดไม่ได้คิดแต่ตัวเองจะเป็นผู้บริโภคตลอดไปนะครับมันก็ถึงเวลาที่เราน่าจะต้องเลิกการเป็นผู้บริโภคเพียงฝ่ายเดียวและหันมาพัฒนาบ้าง
อืม
ซึ่งจุดนี้ผมทำคนเดียวไม่พอหรอกครับก็ต้องมีหลายๆคนทำด้วยและผมก็ดีใจที่ผมมีทีมงานมาช่วยผมทำเยอะแยะนะครับเพราะตัวผมเองก็กำหนดนโยบายเข้าไปนะครับแล้วก็อาจจะ
อืม
ริเริ่มมันไว้นะครับก็ต้องมีคนที่จำเป็นที่ต้องมาช่วย
อืม
fill in ทำให้ไอ้เป้าหมายนั้นมันถึง
มาสั่ง
goal หรือถึงเป้าหมายที่สำเร็จได้
แหมสมแล้วครับพี่หนุ่ยครับที่เป็นพ่อมดแห่งวงการไอทีเมืองไทย สุดยอด
ช่วงหน้าพบกับเส้นทางในการทำธุรกิจด้านไอทีที่ยาวนานกว่า 10 ปี กว่าจะมาถึงได้อย่างทุกวันนี้ เขามีความเชื่ออย่างไรว่า ธุรกิจที่ทำอยู่จะทำรายได้ได้มากกว่า100 ล้านบาท ห้ามพลาดนะครับ Corolla Advanced CNG
ธุรกิจเนี่ยมันบางคนบอกเหมือนเล่นการพนันแต่ผมว่ามันไม่เหมือนเล่นการพนันหรอกตรงที่ว่าเราลดความเสี่ยงได้ด้วยความรู้ไง
อือฮึ
ส่วนใหญ่ความผิดพลาดอ่ะทุกคนมองว่าเกิดขึ้นได้ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆแต่สำหรับผมอ่ะความผิดพลาดเป็นศูนย์ความสำเร็จเนี่ยมันพร้อมจะมาหาคนที่ ทำมันเต็มที่จริงๆ
พี่เป๊ก พี่เป๊ก พี่เป๊ก
เฮ้ย อะไรจะมันจะกระชากจากความฝันทำไมมีปัญหาอะไรกับพี่
ไม่ได้มีปัญหามีคำถาม
จะถามอะไรว่ามา
จะถามว่าพี่ขับรถยนต์ CNG ใช่ไหม
ใช่
แล้วเวลาพี่ขับเนี่ยเวลาถนนขรุขระขรุขระเนี่ยมันเป็นอะไรหรือเปล่า
ปัญหาเรื่องความทนทานระยะยาวเนี่ยรถยนต์ CNG เนี่ยเขามีระบบการสะเทือนทั้งด้านหน้าด้านหลังอยู่แล้วเพื่อรองรับน้ำหนักของตัวถังก๊าซ CNG ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วเมื่อกี้พูดถึงถังก๊าซมันยังไงเคลียร์หน่อยสิ
เขาจะควบคุมคำสั่งด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีฝาครอบวาล์วช่วยให้การติดตั้งหัวฉีดแข็งแรงแล้วก็ทนทานขึ้นเป็นไง
โอ้
มั่นใจขึ้นยัง
ฟังดูน่าสนใจมากเลยอะอย่างนี้ต้องหามาซื้อสักคันหนึ่งนะคะแต่ว่าก่อนหน้าจะซื้อนะยิปโซว่าขอยืมพี่ก่อนแล้วกันไหนๆก็มีอยู่แล้วเนาะ
ต้องมั่นใจสิมั่นใจ ได้แล้วเดี๋ยวพี่ให้ยืมก็ได้
พี่น้องกัน <laughs> สักประมาณ 2-3 เดือนนะ
นี่2-3 เดือนที่เอาไปส่งชายแดนหรือไง
จะได้รู้ว่าแข็งแรง
โอ้โหนานไป
<laughs> กุญแจนะวางไว้เลยนะตอนถึงงาน
จากนักเรียนการแสดงพลิกผันมาสู่พิธีกรด้านไอทีจนกลายมาเป็นพ่อมดแห่งวงการไอทีเมืองไทยที่ใครๆก็รู้จัก แต่กว่าจะมาก้าวสู่จุดนี้ได้ เขามีความเชื่ออย่างไรว่า ธุรกิจที่ทำอยู่จะทำรายได้ได้มากกว่า100 ล้านบาท ไปหาคำตอบพร้อมๆกับเป็กและยิปโซกันเลยครับ
อ่ะไปลุยกันนะฮะกับที่
แหม
Shonolimit มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
อยากรู้แล้วอะไรคือความเชื่อว่าพี่ทำธุรกิจนี้แล้วมันจะต้องประสบความสำเร็จนะครับพี่หนุ่ย
อืม
ผมเป็นคนไม่หยุดคิด แล้วก็ผมชอบคิด
ครับ
คือมีคำว่า 5 year plan เสมออะ
ตั้งแต่วันแรกที่ทำธุรกิจ
ครับ
จนถึงวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ
ต้องเข้าใจว่าธุรกิจมีเรื่องของเครดิต การวางบิล การเก็บเช็ค
อืม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันไม่ได้แปลว่าทำเสร็จปุ๊บจ่ายเลย ผมเซ็นเช็คผ่านมือเนี่ยเป็นร้อยๆล้านนะครับ แต่ผมไม่เคยเบิกเงินออกมาแล้วมานั่งดูอ่ะ มีครั้งหนึ่งอ่ะ อยากเห็นมากเลยมันเป็นยังไง จัดงาน Thailand Game Show
อ๋อ
ครับ
ซึ่งเป็นงานของตัวเองงานแรก คือคนเดินเข้างานนะครับ จ่ายคนละ 30 บาท 50 บาทนะครับ ผมก็ได้แบงค์20 มากองรวมกันล้านบาทนะครับ แล้วก็มานั่งมอง
อืม
โอ้โห มันเยอะอย่างนี้เองเหรอเนี่ย
อย่างนี้หรือเงินล้านเห็นแล้ว
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับ
ก็ถือว่าธุรกิจก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแต่คำว่าอนาคตเนี่ยก็คงยังรออยู่เป้าหมายในอนาคตของ
อืม
Shonolimit คืออะไรครับ
Second Decade Innovating ครับ ก็คือ
การสร้าง
อ่าฮะ
ทศวรรษที่ 2
อ่าฮะ
เราจะเริ่มสร้างนวัตกรรม พอเป็นพิธีกรงานสินค้าใหม่ๆ หรือเปิดตัวนวัตกรรมหลายครั้งเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแบรนด์สินค้าที่มาคือแบรนด์ต่างประเทศหมดเลย เราอยากเห็นแบรนด์ IT ที่เป็นแบรนด์ไทยบ้าง นาทีนี้ถึงเวลาที่เราน่าจะทำ Product IT เนื่องจากว่าเราก็มีความเข้าใจมันระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เราคิดว่าอินเทอร์เน็ตมันเร็วขึ้นจนสามารถทำเรื่องที่เคยเป็นไปไม่ได้ในอดีตให้มันเป็นไปได้วันนี้
ก็เป็นเรื่องของการต่อยอดไปในอนาคตเลยว่าต้องการจะทำอะไรเป็นตัวแทนคนไทยบ้างนะ
ครับ
อืม
จะได้มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
อะไรอย่างนั้นนะครับ
มีหลักในการทำงานหรือหลักในการดูแลธุรกิจของตัวเองยังไงพี่หนุ่ย
อืมแนวคิด
ก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ ก็คือคิดอะไรแล้วก็ต้องไปให้สุดอะส่วนใหญ่ความผิดพลาดอะทุกคนมองว่าเกิดขึ้นได้ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆแต่สำหรับผมอะความผิดพลาดเป็นศูนย์ ธุรกิจเนี่ยมันบางคนบอกเหมือนเล่นการพนันแต่ผมว่ามันไม่เหมือนเล่นการพนันหรอก
อือฮึ
ตรงที่ว่าเราลดความเสี่ยงได้ด้วยความรู้ไง
ครับแต่ตอนนี้พี่หนุ่ยเนี่ยก็เป็นเหมือนพ่อแบบนะของว่าที่อายุน้อยร้อยล้านสำหรับหลายๆคนแล้วฉะนั้นช่วยฝากข้อคิดดีๆนะถึงคนอายุน้อยร้อยล้านที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
ครับ Success Story ที่เกิดขึ้นในวงการเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแมกกาซีนบทสัมภาษณ์หรือรายการนะฮะ
อืม ค่ะ
คนจะมองว่า โอ้โห ความสำเร็จมันได้มาโดยง่าย
อือฮึ
มันไม่มีอะไรง่ายหรอกครับ ทุกอย่างมันก็ต้อง
อืม
ต่อสู้ทั้งนั้นแหละ หลายๆคนบอกโอ้ฟลุกครับที่มาถึงทุกวันนี้
อืม
ผมเชื่อว่าเขาถ่อมตัว เพราะว่าถ้าเขาไม่เตรียมการ เขาไม่วางแผน เขาก็ไม่ได้ความสำเร็จนั้น กระบวนการการนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยังมีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตนะครับ อย่าเห็น 1 แล้วจะกระโดดไป 10 เลย
อืม
เพราะว่าคุณจะเติบโตอย่างไม่แข็งแรงครับ ฉะนั้นผมก็คิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันพร้อมจะมาหาคนที่ ทำมันเต็มที่จริงๆ
อืม
และความสำเร็จที่ได้มาจากแนวคิดดีๆ จะถูกปริ้นเก็บไว้ในคัมภีร์ร้อยล้านครับ จากเด็กหนุ่มผู้หลงใหลในการแสดง และหลงรักในคอมพิวเตอร์ ผู้มองเห็นช่องทางธุรกิจ ผ่านความหลงรักและความถนัดของตัวเอง ผสมผสานศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกัน จนกลายเป็นความบันเทิงรูปแบบใหม่ ที่พร้อมจะให้ทุกๆคนเข้าถึงได้โดยง่าย และสร้างรายได้ได้มากกว่า100 ล้านบาท โดยผู้ชายคนนี้ คุณหนุ่ย พงศ์สุข หิรัญพฤกษ์ สัปดาห์หน้าพบกับชายผู้ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่หลงใหลในการตกแต่งบ้าน และเปลี่ยนประสบการณ์ให้ชีวิตคุณมีสีสันมากยิ่งขึ้น กับธุรกิจการนำเข้าโคมไฟชั้นนำของโลกภายใต้แบรนด์แลมติจูดกับระยะเวลาเพียง 2 ปี เขาสามารถสร้างรายได้กว่า100 ล้านบาท
ถ้าแบรนด์เราไม่แข็ง positioning เราไม่ดี จะเริ่มต้นอะไรลำบาก ถ้าเรามีความสุขกับงาน มันจะมีพลังในการสร้างสรรค์พลังในการทำงานมันก็จะมา
อายุน้อยร้อยล้าน